ต่อไปเป็นท่าน เลขาธิการกพท่านนนทิกร กาญจนจิตราครับผม
ครับกราบเรียนท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมมาในนามของตัวแทนของข้าราชการพลเรือนนะครับที่ประชุมปลัดกระทรวงนะครับขออนุญาตที่จะนำเอาสาระของการประชุมปลัดกระทรวงที่เป็นข้อสรุปที่เราได้เคยแถลงไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ กล่าวคือที่ประชุมปลัดกระทรวงและหัวหน้าส่วนราชการเทียบเท่าเนี่ยได้มีการประชุมนะครับแล้วก็หารือเรื่องเหล่านี้ร่วมกันนะครับในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็มีความเห็นร่วมดังต่อไปนี้นะครับในประการที่หนึ่งก็คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเป็นระบอบการปกครองที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทย ประการที่สองท่ามกลางความขัดแย้ง ข้าราชการทุกคนซึ่งล้วนเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งใจมั่นที่จะทำหน้าที่ในความรับผิดชอบจนเต็มกำลังเช่นเดียวกับที่ได้ยึดถือปฏิบัติเสมอมาโดยน้อมนำพระบรมราโชวาทในการเป็นข้าราชการที่ดีมาเป็นแนวทางยึดมั่นในผลประโยชน์ของแผ่นดินและความถูกต้องเป็นธรรมด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม และก็ประการที่สามนะครับอย่างไรก็ดีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในเวลานี้ ไม่อาจสำเร็จได้ด้วยการเลือกตั้งแต่เพียงลำพัง ที่ประชุมเห็นว่าควรมีการหารือร่วมกันระหว่างทุกฝ่ายในความขัดแย้ง บนพื้นฐานของสันติวิธีก่อนการเลือกตั้งเพื่อแสวงหาสัญญาประชาคมว่าในอนาคตจะมีแนวทางในการปฏิรูปประเทศ ที่เป็นรูปธรรมอย่างไรเพื่อการแก้ปัญหาในระยะยาวอย่างยั่งยืนนะครับในถ้อยแถลงที่แถลงไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ท่านปลัดสำนักนายกท่านอาจารย์ธงทองเป็นผู้แถลงแต่ต่อมาก็ได้มีในบางสื่อนะครับที่อาจจะไปตีความว่าทางที่ประชุมปลัดกระทรวงเนี่ยมีความเห็นว่าน่าจะมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะครับซึ่งวันนี้ขออนุญาตยืนยันว่าที่ประชุมมีความเห็นว่าต้องเลือกตั้งนะครับในวันที่สองกุมภานะฮะตามกติกาของรัฐธรรมนูญของระบอบประชาธิปไตยนะครับเราไม่ได้มีความเห็นว่าจะต้องรอให้ปฏิรูปเสร็จเสียก่อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับในที่ประชุมเองผมขออนุญาตเพื่อนปลัดกระทรวงนะครับในการขยายความ ในการปฏิรูปที่ว่านี้นะครับไม่ได้คิดว่าในระหว่างนี้ถึงวันที่สองเนี่ยจะอยู่เฉยๆนะครับแต่น่าจะมีการตกลงหารือร่วมกันระหว่างกรอบในการปฏิรูปนะฮะกรอบในการปฏิรูปมีเช่นไรเนี่ยผมคิดว่าวันนี้หลายท่านก็ได้เสนอความเห็นมาในหลากหลายนะฮะผมขออนุญาตสรุปความเห็นนะครับซึ่งได้พูดคุยกันมาบางส่วนนะครับเป็นแค่ตัวอย่างในการปฏิรูปกรอบการปฏิรูปน่าจะมีนะครับเช่นอย่างการปฏิรูปการเมืองนะฮะพูดถึงการจัดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับข้อนี้ผมคิดว่าทุกภาคส่วนก็เห็นด้วยนะฮะว่าเราจะทำอย่างไรให้กลไกในการเลือกตั้งของเราเนี่ยเป็นกลไกที่บริสุทธิ์นะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับในประการที่สองปัญหาทางด้านการคอร์รัปชันนะครับทุกภาคส่วนเช่นกันได้ยกปัญหานี้มาเป็นปัญหาร่วมนะครับ ปัญหาการคอร์รัปชันนั้นทำให้วันนี้นะครับประเทศไทยเราถูกจัดอันดับนะครับ ลงมาค่อนข้างจะต่ำนะฮะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับในประการที่สามนะครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่หลายท่านก็ได้พูดถึงนะครับคือแนวทางในการบริหารราชการของประเทศเราเองนะครับเรื่องของการกระจายอำนาจนะเราจัดรูปแบบของการบริหารราชการระหว่างส่วนกลางภูมิภาคและท้องถิ่นอย่างไรนะครับแล้วก็ในประการที่สี่ที่เป็นตัวอย่างที่บังเอิญอาจจะเกี่ยวพันกับพวกผมในฐานะข้าราชการมากหน่อยนะครับคือการปฏิรูประบบราชการนะฮะทำอย่างไรให้การแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการเนี่ยนะครับอยู่บนพื้นฐานของระบบคุณธรรมอย่างแท้จริงนะฮะการแทรกแซงทางการเมืองนะครับควรจะมีนะครับเท่าที่จำเป็นน้อยที่สุดนะฮะ ในสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นกรอบที่ทุกคนคงจะเห็นด้วยนะครับส่วนใน เรื่องต่อไปนะครับคือแนวทางดำเนินการในกรอบถ้าเผื่อเราวางกรอบดังกล่าวได้แล้วนะครับผมคิดว่าในวันนี้ถ้าเผื่อเป็นไปได้ที่ประชุมน่าจะหาข้อสรุปว่าเราจะดำเนินการในเรื่องเหล่านี้อย่างไรกรอบการปฏิรูปนะครับ เราควรจะครอบคลุมในเรื่องอะไรบ้างนะครับเท่าที่ยกตัวอย่างเป็นสี่ตัวอย่างอาจจะอาจจะเป็นตัวอย่างหลักๆนะครับท่านอาจจะมีตัวอย่างอื่นประกอบนะครับประการถัดมาคือกลไกในการขับเคลื่อนการปฏิรูปนะครับกลไกดังกล่าวท่านจะทำอย่างไรนะครับควรจะเซตองค์กรนะฮะที่จะทำการปฏิรูปเพราะมีความเชื่อว่าไม่สามารถทำก่อนการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นไปได้นะครับน่าจะมีกลไกที่วางไว้วันนี้นะครับเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนภายหลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับมีการกำหนดวิธีการนะครับจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างไรนะฮะผมเข้าใจว่าในแง่ของการดำเนินการเนี่ยนะครับองค์กรที่จะมาทำเรื่องเหล่านี้น่าจะเป็นองค์กรทางวิชาการนะครับที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางการเมืองแล้วก็ประการสุดท้ายคือระยะเรื่องของระยะเวลา การปฏิรูปมันควรต้องมีระยะเวลากำหนดไว้ชัดเจนนะครับจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับปีครึ่งสองปีเสร็จแล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่เอาไหมนะครับครับก็คงจะเป็น สิ่งที่ขออนุญาตขยายความนะครับแล้วก็ที่ประชุมปลัดกระทรวงเองก็จะมีการประชุมกันในเรื่องเหล่านี้ต่อเนื่องนะครับเพื่อเราจะหาข้อเสนอดีๆนะครับที่จะเสนอมาใช้ในการปฏิรูปประเทศต่อไปครับขอบพระคุณครับ